ท่านแทนคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กันในบูธ Mitsubishi นะคะในงาน MortorShow สองพันยี่สิบสาม นะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะพามาชมบรรยากาศภายในบูธแต่ตอนนี้นะคะบนเวทีกับรถ concept car นะคะ Extreme Robust มีอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยมีคิว คิว แอนด์ เอ ของท่านผู้บริหารรออยู่
Surely the model will come.
長年、えー、このタイ政府のお世話に。
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ คิว แอนด์ เอ ของท่านผู้บริหารนะคะมีเซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับแฟนคลับ Triton นะคะเราอาจจะได้เห็นโฉมใหม่ของ Triton โฉมใหม่เครื่องยนต์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะกับอีกหนึ่งคันนะคะภายในบูธ Mitsubishi ค่ะกับรถยนต์ Xpander Cross สวยงามไม่แพ้กันเลยเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ทุกคนค่ะอีกหนึ่งคันนะคะที่เป็นรถที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะภายในบูธ Mitsubishi นะคะในงาน MortorShow สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือตัว Mitsubishi Xpander Cross นะคะซึ่งความแตกต่างนะคะเปิ้ลเคยรีวิวไปแล้วแต่บอกสรุปคร่าวๆเลยไม่ว่าจะเป็นภายในนะคะตัวพวงมาลัยใหม่ช่วงล่างใหม่แล้วก็เสริมความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือระบบ เอ วาย ซี Active Yaw Control นะคะส่วนด้านนอกนะคะเขาก็ปรับโฉมในเรื่องของตัวไฟที่เป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเป็นรูปตัว T ทะแยงแบบแนวนอนทุกคนมามองสังเกตกันได้เลยจากของเดิมฮาโลเจนนะคะก็เป็น แอล อี ดี แล้วและก็จุดเปลี่ยนแปลงอีกเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็คือเขามีคำว่า Xpander Cross อยู่บนฝากระโปรงนี้เลยนะคะยังไงนะคะเชิญชวนเลยใครที่มองหารถใหม่ที่เป็นมินิ เอ็ม พี วี แล้วก็เล็งหาถึงเรื่องของการขนสัมภาระได้เยอะห้ามพลาดที่บูธ Mitsubishi ค่ะโอเคมันขอเชิญชวนเลยนะคะงานมีถึงวันที่ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนเอาละเดี๋ยวเราไปชมคันอื่นๆกันบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจอีกค่ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ ภายในงาน MortorShow สองพันยี่สิบสาม นี้ภายใต้ Conncept Colorful Experience นะคะ ประสบการณ์ครบทุกสีสันนะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากการมาชมรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมนะคะในส่วนของ e-sport หรือว่าของ e-racing นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ ไม่หมดเพียงเท่านั้น ชื่นชอบรถคันไหนจะถ่ายเป็นคลิป หรือรูปภาพนะคะ เรามีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ Hashtag Challenge นะคะ ซึ่งทาง MortorShow ร่วมกับ TikTok Thailand และก็ Media Intelligence นะคะ เพียงคุณร่วมกิจกรรมง่ายๆ โพสต์ลงสาธารณะติด Hashtag สาม ข้อด้วยกัน อันแรกนะคะ ให้ติด Hashtag คำว่า MortorShow สองพันยี่สิบสาม Hashtag ที่สอง Hashtag ว่า GranndprixMotorShow และ Hashtag สุดท้ายค่ะ ให้ติด Hashtag ว่า TikTok รักรถ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมแคมเปญพิเศษการแจกรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ยังมีอยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรเข้าร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยหรือจะจองรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์จะมีการแบ่งการจับรางวัลเป็น สอง ส่วนดังนี้หนึ่งก็คือซื้อบัตรเข้าชมงานเนี่ยพร้อมตอบแบบสอบถามก่อนนะลุ้นรับรางวัลเป็นรถยนต์และจักรยานยนต์มีรางวัลถึง ห้า รางวัลแน่รางวัลที่หนึ่งนะคะก็คือรถยนต์ไฟฟ้าเนต้าวีจำนวนหนึ่งคันมูลค่า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รางวัลที่สองรถจักรยานยนต์คาวาซากิ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ มูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ รางวัลที่สามรถจักรยานยนต์ Yamaha Fazzio มูลค่า ห้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท รางวัลที่สี่รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy Urban มูลค่า สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รางวัลที่ห้ารถจักรยานยนต์ Suzuki Address หนึ่งสองห้า มูลค่า สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เรายังมีในเรื่องของเมื่อคุณเข้ามาชมรถแล้วจองรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ภายในงาน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม นี้ลุ้นรับรถยนต์ เอ็ม จี สี่ Electric มูลค่า แปดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลุ้นรับรถจักรยานยนต์ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ มูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดตามข้อมูลนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของบางกอก International Motor Show ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มอเตอร์โชว์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ ใครที่อยากจะชวนเปิ้ลซ่ามาเที่ยวงานครั้งนี้นะคะเปิ้ลบอกเลยว่าต้องมากันที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จนถึง สอง เมษายน สองห้าหกหก รวมระยะเวลา สิบสอง วันด้วยกัน ภายในงานจะมีการจัดแสดงรถยนต์และค่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์มากกว่า สี่สิบ แบรนด์ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ และก็ให้กำลังใจเปิ้ลซ่านะคะ ในทุกช่องทางของช่อง carswaii ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น carswaii Channel นะคะ หรือเพจ Facebook carswaii ดอท คอม ค่ะ และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท carswaii ดอท คอม ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ